ใครกังวลว่าบัตรเครดิตจะเอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นไม่ได้เพราะว่าเราลืม pin อันนี้ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับเกี่ยวกับปกติ pin บัตรเครดิตเนี่ยจะได้มาตั้งแต่ตอนที่เราได้รับบัตรเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยได้มาปุ๊บขยำโยนทิ้งแน่นอนแล้วก็ลืมรวมถึงตัวผมเองด้วยนี่ pin อะไรก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันบัตรเครดิตบ้านเราเนี่ยใช้แบบเซ็นไม่ได้ใช้แบบ pin กันครับเราก็เลยไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องจำมาไว้กันคือบัตรเครดิตเนี่ยถ้าใช้ที่บ้านเราเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่มันจะไปมีปัญหาตอนที่เราไปเที่ยวต่างประเทศและบัตรของแต่ละค่ายแต่ละธนาคารเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมี condition ที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นถ้าเราถือบัตรของ Union Pay ใช่ไหมครับบัตร Union Pay เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีความ secure ค่อนข้างสูงเราจะได้รับ pin มาตั้งแต่ที่เราได้รับบัตรเครดิตเลย pin ชุดเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งการกดเงินสดแล้วก็การรูดจ่ายครับแต่ในส่วนของ Mastercard แล้วก็ Visa คิดว่าบางบัตรเนี่ยจะไม่มี pin สำหรับรูดจ่ายครับจะมีเป็น pin สำหรับการกดเงินสดหรือสามารถเป็นรหัส pin ชุดเดียวกันได้ทั้งกดเงินสดแล้วก็ได้ทั้งรูดจ่ายจากที่ตรวจสอบดูนะครับก็จะมีของกรุงศรีหรือว่า เค ที ซี Visa ที่ผมใช้เนี่ยที่เราสามารถกดเข้าไปเปลี่ยน pin ในแอปเองได้
โดยสามารถเข้าไปที่แอป แล้วก็กดจัดการบัตรได้เลย และสามารถเลือกรูปแบบรหัสได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาเป็น สี่ หลักหรือว่าเป็น หก หลักสำหรับญี่ปุ่นจะใช้เป็น สี่หลักครับ
แต่ก็มีบางธนาคารนะครับที่ไม่สามารถ reset เองได้ต้องโทรไปขอ pin กับธนาคารซึ่งเขาจะส่งจดหมายมาให้หรือบางที่ pin ใหม่ก็ส่งให้ไม่ได้นะครับเราต้องทำการอายัดบัตรก่อนก่อนที่เขาจะส่งบัตรใหม่มาพร้อม pin ชุดใหม่ใครถือบัตรใบไหนอยู่ก็ลองโทรหาธนาคารของตัวเองกันดูนะครับครับว่าอาจจะไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าจากที่อ่านมาเนี่ยแต่ยังไม่ confirm เขาบอกว่าจะบังคับใช้เฉพาะบัตรที่ออกจากประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นบัตรต่างประเทศแบบเราเนี่ยไม่เกี่ยวเราสามารถกด skip ข้ามได้แล้วก็เป็นการเซ็นแต่ยังไงก็ตามแนะนำให้พกเงินสดหรือว่า travel card ไปก่อนนะครับส่วนสำหรับบัตรเครดิตเนี่ยก็แนะนำว่าให้พกไปก่อนหลายๆใบส่วนบัตรใบไหนของธนาคารไหนจะใช้ได้ไม่ได้บ้างเนี่ยเดือนหน้าจะไปเป็นตัวแทนหมู่บ้านไปลองให้ดูครับยังไงใครอยากให้รีวิวบัตรไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับถ้ามีบัตรนั้นอยู่เดี๋ยวจะไปลองรีวิวให้ดู